ก็โอเคนะคุณวันนี้ก็มาต่อกับ EP 2 EP 2ที่บอกว่าจะดีด4คอร์ดสลับไปสลับมาเร็วๆนะท่านผู้ชมไม่ใช่เร็ว ตามจริงก็อัดต่อจากคลิป EP 1นั่นแหละไม่รู้ไปไหนเฉยๆเพราะว่ามันคลิปมันจะยาวเกินโอเคนะท่านผู้ชม มาดีด EP 2ต่อกันเลย EP 2จะดีดต่อแบบประมาณว่า เนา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 โอเค EP 2 EP 2ก็ลืมพูดไปนะทุกคนว่าการสอบครูจะให้ดีดร้องเป็นเพลงใช่ปะถ้าสอบคอร์ดเสร็จเรียบร้อยหมดทุกคอร์ดที่ครูให้ดีดแต่ว่าไม่มีคอร์ดทาบนะท่านผู้ชมทาบแบบนี้ นักเรียนโง่แทบตายจะให้มีคอร์ดทาบ ครูก็คงจะปะไหลแล้วนะ นักเรียนโง่แทบตายถ้าครูให้มีคอร์ดทาบก็ไม่รู้จะว่าอะไรแล้วก็เกินปุยมุย โอเคไม่มีคอร์ดทาบ ไม่มีคอร์ดที่แบบต้องจับแบบลูดไปลูดมาเฮ้ยไม่ใช่คอร์ดที่จับครึ่งเสียงลดเสียงไม่มีนะไม่มีนะท่านผู้ชมจะสอบ อันนี้ก็พูดแต่เรื่องสอบมันวกวนน่าเบื่อเนาะมาพูดเรื่องใหม่ดีกว่า พูดเรื่องสอบร้องเพลงที่แบบให้ดีดกีตาร์นั่งดีด ลงไป แล้วก็ให้นักเรียนร้องเพลงไปด้วย แล้วก็คิดออกแล้วแหละว่าเราจะเอาเพลงอะไรนะท่านผู้ชม อ๋อเพลงเราร้องไม่เป็นแล้วก็ชีเราก็จะเอาเพลงนี้นี่ที่มันเห็นคนจับประมาณแบบนี้นะท่านผู้ชม ชีที่แบบว่าชีวิตกูมีแต่เงินกูมีแต่ทองกูมีแต่ฮิฮิฮิที่มันดีว่าชีวิตกูมีแต่เงินกูมีแต่ทองกูมีแต่ฮิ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  เพลงชีวิตกูมีแต่เงินกูมีแต่ทองก็จะเอาเพลงนี้แหละไปสอบ เราร้องหมดเราร้องไม่ได้แบบ เราร้องไม่ได้เต็มเพลงนะท่านผู้ชมเราร้องได้ท่อนเดียวชีวิตกูมีแต่เงินกูมีแต่ทองมีแต่ฮิ กูมีแต่เงินกูมีแต่ทองมีแต่ฮิกูมีแต่เงินกูมีแต่ทองมีแต่ฮิเราร้องได้ ท่อนเดียวเราก็จะร้องท่อนเดียวสอบ แล้วก็เตรียมตัวได้เลย ไม่ต้องพูดมาก เตรียมตัวไปแก้สูตรได้เลยแล้วคนบ้าอะไรร้องเพลงท่อนเดียวก็คนบ้าอะไรจะน่ารักขนาดนี้ หรือจะมีเวทมนต์มาดลใจ อย่างนี้เหรอ ดีดไม่เป็นนะท่านผู้ชม ดีดไปมั่ว โอ้เศร้า ต่อไปจะเป็นคอร์ด C มาเริ่มกันเลยคอร์ด C เราบอกว่าเราจะดีดแล้วก็ step เดิมตัวเก่าที่ครูเคยสอนแบบว่าดึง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 แบบนี้นะ เราจะเป็นเราตอนนี้เราจะดีดเรียงกันเป็น C E E M แล้วก็ A M นะท่านผู้ชมจะดีดแบบไม่ได้หยุดนะท่านผู้ชมลองดูว่ามันจะได้ไหม อัดไปเรื่อยๆก่อนจะสอบ1 2 3 นั่น เพี้ยนละ โอ้ สิสอบผ่านบ่นี่เว้ย เพี้ยนแล้วทุกคนเพี้ยน เอาไป หัวเพี้ยนคือเพี้ยนวะ คอร์ดสุดท้ายเพี้ยนอีกแล้ว เอาไหม คอร์ด C แต่คอร์ด C นี่แหละ AM มันเป็นอิหยังกับกูวะ AM เพี้ยนตลอดเลย AM บ่ได้ตลอดเลยเอาไหม คอร์ด C ทุกคนเราไม่ได้คอร์ด AM เอาไปคอร์ด AM เอาออกซะก่อนมาทดสอบ เราจะเอาคอร์ด C คอร์ด C แล้วก็เราจะเอา คอร์ด R AM เฮ้ย ใช่ เราก็จะเอาคอร์ด C มาคอร์ด AM มาคอร์ด E เฮ้ย ใช่เราจะเอาคอร์ด C มาคอร์ด AM มาคอร์ด E แล้วก็มาจบที่คอร์ด EM นะท่านผู้ชม เราจะเปลี่ยนใหม่แบบ นี่เราจะเอาแบบว่า C C แล้วก็ลงมา AM แล้วก็ลงมา E แล้วก็ลงมา EM แต่ก่อนเราก็จะมาจบที่ AM อีกครั้งนะท่านผู้ชม แต่ว่าเราไม่เอาแล้ว มันจบไม่ได้ จะเอาแค่จบ เราจะเอาไปจบคอร์ด EM พอ มา เอาพิษซ้ำโอ้ตาย นี่ ทุกคนพอจะผ่านไหมแบบนี้ ทุกคนพอจะผ่านไหมเอาไหมเอาไหม คอร์ด C เราจะเล่นลองเล่นต่อไปเรื่อยๆนะ เราจะเล่นเป็น C A M E แล้วก็ E M เราจะลองเล่นต่อไปเรื่อยสะดุดตรงไหนเราก็จะต่อไปเลยนะ ท่านผู้ชมก็ทนเอาหน่อย ถ้าว่าใครไม่ชอบก็ เลื่อนผ่านได้เลยนะ อย่าเลื่อนผ่านก็แล้วกัน สงสารหน่อย <laughs> เมตตาธรรมค้ำจุนโลก ไม่ใช่หรอก มาเริ่ม มา C E M C เราลองแล้วนะท่านผู้ชมเราก็ดีดผิดพลาดนะท่านผู้ชมมันไม่ไปตามมือ มันบ่ได้ตามมือที่แบบคนเซียนๆเขาเล่น ส่วนเราก้มก้มอยู่สิ แนมอยู่ ย่านเดินไปหมองอื่น ก็ขอประสัวเอาไหม เราจะเล่นอันนี้3 รอบแล้วก็จะจบเลย <sighs> วันจันทร์หน้าก็สอบแล้วทำใจ วันจันทร์หน้าว่าจะสอบอยู่แต่ว่าครูจะอยู่ไหมไม่รู้ เต่าใส่กีตาร์ให้มันเป็นมาไว้ 1 2 3ได้แล้ว นี่ ไอ้สีขอแล้ว มันวนไม่ได้นะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิดีสองเทื่อแล้วก็จะมาเว้าปัญหามันให้ท่านผู้ชม ใครฉลาดก็มาแก้หน่อยนะเราก็พยายามดูคลิปใน YouTube สอนอะไรอยู่แต่ว่า เพื่อนเล่นเก่งนะเอามาฝึกเล่นแล้วมันเล่นโบเป็นนะเอาไหม เราต้องฝึกไปเรื่อยๆ มานี่เปลี่ยนกลับมาซีเหมือนเดิมไม่ได้ นั่น เอาซีไหม ซีไหม <sighs> ได้แค่นี้ โอเคแล้วก็พอก่อนนะมันรู้สึกว่ามันเจ็บมือแล้ว มันไม่เจ็บเท่าไหร่หรอกท่านผู้ชมแต่ว่ามันแบบ เหนื่อยแล้ว พักแค่นี้เราจะไปดูยิปโซนอะไรก่อน โอเค ก็จะไปอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อนักเรียนแล้วนะท่านผู้ชม ตั้งไว้แบบนี้ เดี๋ยวตั้งท่าถ่ายรูปก่อน โอเค เราจะมาพูดปัญหาคือ เราแบบว่า ตอนแรกเราดีดคอร์ด C ไปคอร์ด AM ไปคอร์ด E แล้วก็ไปคอร์ด EM นะท่านผู้ชม แต่ว่าดีดได้สี่คอร์ดนี้ปุ๊บรวดเดียวปุ๊บมันก็จะมีเพี้ยนบ้าง เพี้ยนแบบเพี้ยนคักเพี้ยนแน่เราก็ไม่สนใจมันหรอก จะมาขิงคัดเอาตอนที่ครูให้ดีดละอันนี้ก็เอาพอได้ไปก่อน แต่ว่าจะเปลี่ยนมือกลับไป C เหมือนเดิมมันเปลี่ยนไม่ได้นะท่านผู้ชมแบบเปลี่ยนมาแบบนี้ท่านผู้ชม ปัญหามันเด้อ นี่มานี่ไปนี่มานี่มานี่มานี่เปลี่ยนมาสิ มันบ่ทันคีย์มันก็ดีตึ๊กตึ๊กตึ๊กมันก็เบิดคีย์แล้วมันก็ อยากให้คนที่รู้ระบบแบบกีตาร์โหดๆก็แบบแนะนำมาว่าเปลี่ยนคอร์ดยังไงให้มันทันกันนะท่านผู้ชม บ่แม่นร้องเพลงว่าอันนี้ยังวะ อ๋อแก้มน้องนางนั้นแดง เดี๋ยวแก้มน้องนางนั้น เปลี่ยนมือว่าทันหยุดแดงกว่าใครก็จะประมาณนี้ก็บ่ได้นะท่านผู้ชมอายหมู่โอเค โอเคก็อยากให้คนที่แบบ มาคอมเมนต์ได้แต่ว่าใครที่ไม่ชอบก็เลื่อนผ่านคลิปเราไปได้เลยเพราะว่า มันไม่มีสาระอะไรเลยมันแค่มาดีดกีตาร์เพื่อให้ตัวเองสอบผ่านแค่นั้นเองนะท่านผู้ชม คลิปนี้ก็เป็น EP 2เนาะก็ต่อมาจากคลิป EP แรก อาทิตย์หนึ่งก็จะมาลงคลิปกีตาร์แบบวิวัฒนาการที่เราเล่นว่าเราพัฒนาลงหรือว่าพัฒนาขึ้น แต่ว่าอย่าพัฒนาลงเลยขอให้พัฒนาขึ้นนะท่านผู้ชมที่จะสอบผ่านก็ถ้าไม่ค่อยลงคลิปก็ประมาณว่ายุ่งอยู่กับกีตาร์เพราะว่าจะสอบอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม ส่วนร้องเพลงไม่สูเอาเลยแหละสูเอาศูนย์มั้ง ไม่คนอย่างเราไม่ยอมเอาศูนย์หรอกเนาะ ต้องไปร้องให้ได้สิ ร้องไม่ได้ก็ร้องโตโลนโตนถีบ ลองชั่วถีบไปเลยเนาะโอเคโอเคนะท่านผู้ชม คลิปนี้ถ้าท่านผู้ชมชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะ แล้วว่างๆก็จะมาทำคลิปแบบนี้ต่อๆไปเรื่อยๆแหละ เฮ้ยแต่ว่าเรายังไม่ลืมนะคลิป 5 วิธีที่เราจะทำแล้วก็ยังจะทำอยู่แต่แค่ไม่ว่างตอนนี้ช่วงนี้ไม่ค่อยว่าง ซ้อมกีตาร์นี่แหละ ปัญหาใหญ่เด็กน้อยม.5 เรียนกีตาร์ ทั้งชีวิตเคยจับกีตาร์นะแต่ไม่เคยดีด ชอบเสียงดนตรีนะทุกคนชอบดีดแบบเสียงดนตรี โอเคคลิปนี้ก็ไปละบ๊ายบาย